Les Paul ไม่ ไม่เกินหมื่นยี่ห้อไหนคุ้มสุดครับเผื่อนำมาโมต่ออนาคตด้วยสำหรับคนงบน้อย เพราะจริงๆถ้าเราไม่รู้ไม่รู้เรื่องนะไม่รู้เรื่องหมายถึงว่าดูดูไม้ไม่เป็นดูอะไรไม่เป็นก็คือซื้อ Epiphone อะ <coughs> ผมว่า Epiphone โอเค เพราะว่ามันมันเป็นนี่แล้วไงมัน มันสเปคมันตรงอยู่แล้วมันมาฮอกมันอะไรเงี้ยมันสเปคมันมันจะตรงมันจะไม่มันจะไม่ต้องมานั่งเดาอ่ะแต่ถ้าเกิดเราซื้อพวก พวกอ่าพวก Les Paul ที่มันแบบโกดังอ่ะพูดง่าย Les Paul โกดังญี่ปุ่น Photogenic หรือว่า Gecko หรือว่าอะไรพวกเนี้ยบางทีเราต้องมามาดูมาดูไม้นะอ่ามัน มันต้องดูไม้ออกบางทีถ้าสีถ้าสีมันทึบเราก็มองไม่เห็นนะว่ามันมันมองฮอกไหมอะไรเงี้ย ฉะนั้นถ้าถามว่าหมื่นหนึ่งก็ซื้อ Epiphone ได้นะ Epiphone มือสองก็น่าจะได้นี่ใช่ไหม อ่าซื้อ Epiphone อ่ะดีเพราะว่า มันชัวร์เรื่อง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 สเปคไม้อ่ามันมันไม่มันไม่หลอกอ่ามันไม่หลอกกัน แล้วมาโมต่อได้ก็คือหมายถึงว่าไอ้มาโมเนี่ยก็คือไม้มันโมไม่ได้ไงใช่ไหมเราเอาไม้ให้มันตรงสเปค Les Paul ที่มันควรจะเป็นก็ Epiphone แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ส่วนมาโมก็ แล้วก็มาเปลี่ยนอะไหล่ได้มาอ่ามาเปลี่ยนวงจรทำวงจรอะไรเงี้ยในในเสียงที่เราชอบได้อะไรเงี้ยเลือกกายภาพที่มันที่มันเหมาะเหมาะเออเออต่อก็แต่ว่าอันดับแรกคือคือเลือกกายภาพที่มันเหมาะนะสมมติว่าเราเราเราชอบ Les Paul เนี่ยมันมี Les Paul หลายแบบนะ อ่ามันอย่างเช่น Les Paul custom หรือเปล่าอ่าถ้าเราชอบเสียงแบบ custom หรือว่า Les Paul แบบ แบบไหนปีไหนอย่างถ้าแบบห้าเก้า หรือว่าถ้าชอบแบบ แบบไหนต้องดูอ่ะทั้งดูต้นต้นแบบที่เราชอบแล้วก็หา กายภาพให้มันเหมือนกันอ่ะใช่ ให้มันเป็นแบบเดียวกันอ่ะแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆมามาเปลี่ยนพวก part อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าพวก part อะไรที่มันเปลี่ยนได้ไม่ไม่ใช่เรื่องยากแต่ว่าดูกายภาพที่มันไม่สามารถเปลี่ยนได้ให้ตรงกับที่เราชอบก่อน ก็คือ หนึ่งหมื่นก็จัด Epiphone ไป
บอยเขาเหม็นซ่อม Modify Setup อื่นๆ ทุกอาการทุกปัญหา ช่างชำนาญการทางด้าน Pick Up เป็นพิเศษ บอยเขาเหม็น ติดต่อได้ทาง Facebook เลยครับ อนุวัฒน์ Custom Guitar Relic ช่าง relic คนแรกของไทยที่ทีมช่างจาก Fender Custom Shop ยู เอส เอ ยังบอกว่างานดีกว่าพวกเขาซะอีก custom กีตาร์ทำสี ด้วยสูตรผสมไนโตรแบบดั้งเดิมที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ ติดต่อได้ที่ Facebook อนุวัฒน์เขียวเกลี้ยงได้เลยครับ PAPABenzworld สร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับกีตาร์มากมาย ทั้งสอนกีตาร์ แสดงสด test อุปกรณ์ ทำ custom กีตาร์และอื่นๆ ติดตามได้ทั้ง YouTube ไอ จี Facebook Page TikTok ในชื่อเดียวกัน หากทุกคนที่กำลังรับชมคอนเทนต์นี้อยู่ แล้วชื่นชอบว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ อยากให้ทุกคนช่วยกัน donate บริจาคตามเลขบัญชีนี้ เพื่อที่จะเอาไว้เป็นทุนในการทำคอนเทนต์ต่อๆไป